29 มิถุนายน 2013 ณ โบสถ์ทาวโอ๊ก
There's the cathedral. Now to find my way into the lab, Simmons.
นี่คือ หน้าโบสถ์ ทีนี้ก็ได้เวลา ไปหาแลบของซิมมอนแล้วล่ะ
Can't believe he went through with it.
ไม่อยากเชื่อว่าต้องมาทำอะไรอย่างนี้
Town. This bears investigating.
กับเมืองชนบทอย่างเงี้ยนะ ลีออนมาพอดี
Leon.
ลี ออน
So, you've been caught up in this too.
นี่ก็โดนลากมา พัวพันกับเรื่องนี้ด้วยเหรอ
Hope you have the stomach for it.
เนี่ย หวังว่าจะแข็งพอนะจ๊ะ เอด้ามาโบสถ์นี้ด้วย เพิ่งรู้ตั้งเนี่ย โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมคุกิทีวี และนี่คือ Resident Evil 6 ใน part ที่ 2 ของ Ada ครับผม ของเราไม่ค่อยจะมีเลย เราเล่นแบบยาจกมาก เอด้ามาที่นี่ด้วยเหรอ อันนี้ไม่รู้เนี่ย อ๋อมีดิ เออ อยู่ใต้โบสถ์ ใช่ใช่ใช่ ห้องแลบด้านล่าง เจออยู่ ชวบนี่คืออะไรอะ
That is one rusty lock. Shouldn't take much to blast it off.
โบง
This looks like it might come in handy.
อ้าว แบบดักซะงั้น ถีบไม่พ้นด้วย หลัง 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 หลังเอด้า อือหือ อื้อ
Time for a little house cleaning.
ใครมา อ๋อ มึง เปิดได้ยัง ไม่ได้เล่นนานเลยนะ สำหรับ Resident Evil เพราะผมอาจจะควบคุมไม่ค่อยคล่องหน่อย เพราะว่า part หนึ่งผมอัดไปเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว เพราะมีช่วงหนึ่งที่ผมหายจากการลงคลิปไปนั่นแหละ ผมอัดคลิปนี้ เอ้ย คลิป chapter 1ไว้ล่าสุด ก็เพิ่งมาอัด chapter 2
Won't open. This is going to need something particular to unlock it. This looks like it might work, but where's the rest of it?
เพิ่งได้1/4อ๋อ มันจะเป็นการเปิดที่อื่นด้วย โอเค <coughs> ประตูสีส้ม แสบตาจริงๆ มีอะไรในนี้ กุญแจอยู่ชั้นบนนะ ถ้าเปิดนี่เจอมอนไปเนี่ย อ้าว มันต้องมีไฟฟ้าปะ เฮ้ย เจอเป็นกุญแจ Amber Key เอาไปไข
That's the same color as the chest I just saw.
เอาปืน ด้านในกันดีกว่า ปืนอะไรเอ่ย อ้าว ไอ้เวนนี่ ทำเพื่อ เก็บปืน sniper rifle ฮะ อ้าว งั้นก็ต้อง เอาไอ้พวกพี่พวกนี้ลงมา มันดันได้นี่ว่า พอ แล้วเอานี่ลงมา เออ โถดันได้นี่ว่ะ ไม่เห็นรู้เลย ชวบ ใครโดนทรมานวะนะ
There are more missing pieces.
ถ้าเดินไปน่าจะเละ ดันไปให้โดน กูโดนเองปะเนี่ย เรียบร้อยกูโดนเอง มันต้องเสียเลือดด้วยเนี่ย มึงเนาะ มาไงเราอะ เออ นั่นแหละ เยี่ยม พาสเซลเล็กน้อยนะจ๊ะ กลับขึ้นมาด้านบน ไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ได้กลับขึ้นมาแล้ว นี่ไปไหนเนี่ย อ๋อ กลับมาห้องนี้เลย โอ้โห กว่าจะได้เปิด ไงพวกพี่ เยอะจริงๆ อุ๊ย เอา
There must be a clue around here somewhere.
มันต้อง มีอะไรแปลกๆหน่อยสิแถวเนี้ย อะไรวะ ยิงธนูให้ติดเหรอ อ๋อ โอเค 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 ผมลองดูแล้วต้องน่าจะเอาธนูแปรครบ3ตัว
Better hold on to this.
ได้แหวนมา
I might need it.
เปิด ประตูบานนี้ โอ้โห ไป วับ ฝนตก โผล่ที่ไหนวะเนี่ย ชบ ไป ดีดไปตามทาง ลงหลุมเลยทีเดียวครับ ชวบ ตัวอะไร เหมือนจะมี ดวงตาแวววาว มีตัวหนึ่ง ที่มีดวงตาแวววาว
Wanna play, huh? All right. Ready or not, here I come.
อยากจะเล่นเหรออะไรก็ได้มาฉันจะตามล่าแกมาดูซิใครก่อนเอ้า
Now, who's first?
ยังแปลไม่หมดเลยอุ๊ย พ่อมึงไวจังวะ ตัวอะไรโอ้โห บักอ้วนเอ้ามุดไปทำไมวะ นั่นไม่ใช่เป้าหมาย แกนั่นแหละคือเป้าหมายดอป เก่งเป้ง
One down.
ล่วงหนึ่งไปดีกว่า โซแสดงว่ายังมีอีกหนึ่ง รอบนี้ฟันทองว่ะ รวยจัด มีดาบด้วยไงเราอะ เหมือนอีกตัวหนึ่งถือไดนาไมต์นะไม่น่าเล่นด้วยเลย ไปไงวะ ไหนใครเล่นไดนาไมต์ นี่ไง ไม่น่าเล่นด้วยนะรู้ตัวเปล่า ไปไหนแกไอ้ที่นี่รันจังเลย หยุดวิ่ง เดี๋ยวนี้ ชวับ เอ้าต้องยิงให้หมดอีก แล้วเอาไฟไปลามใส่เพื่อนเออดีว่ะ ระเบิดไฟกูคุ้มค่าแล้วตอนนี้ อีกแก มานี่ เล่นลูกดอกแล้วกันดูเป็นเอด้าดิ แล้วว่าวสองลูกติดอะไรเนี้ยมองอะไรหนูเอาว่าว นี่ไง ด็อปโอเค ปันทอง โคตรยังโอมอะ <laughs> ช่วย โอเคได้ทั้งฟันทองได้ทั้งตา มรกต
You're a twisted man, Simmons.
อาปาก
As twisted as they come.
โอเคได้แล้ว
Let's put my theory to the test.
ไป เข้ายุ่งกว่าลีออนแต่ลีออนเข้ายากกว่า ซอมบี้ลีออนเยอะ แต่นี้เข้ายุ่งกว่ามีอะไรทำเยอะไปหน่อย กว่าจะได้เข้าโบสถ์กู โอเคครบ ลีออนเข้ายุ่งเอ้ยลีออนเข้ายากเอด้าเข้ายุ่ง ไป อ๋อแต่เข้าปุ๊บลงไอ้นี่เลยห้องทดลองเลย ถือว่าเจ๋งดิ cutscene ว่ะ ดาด้าเดินสวยเดี๋ยวป้า อดทนหน่อยเราใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวป้าอยู่กับพี่ก่อนโอเคนะเดบรา เดบรา ไม่เดบรา อ๋อเห็นแต่กระทั่งฉาก reload ฉากนี้นี่เอง งัดไป ดาด้างัดดิ กำลังจะจับ กูยิงเลยทีเดียวโบ๊ะ อือหือ cutscene ซ้ำ แปลซ้ำได้ไม่เป็นไร ไงจ๊ะเอด้า
You look like you've seen a ghost.
ทำหน้าอย่างกับเห็นผีนะ ลดอาวุธลงหนู
Ada,
เอด้า
what the hell is going on here?
ที่นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น
It's complicated.
มันซับซ้อนในเรื่อง
But this isn't the time.
แต่ไม่มีเวลาที่อยู่ที่นี่หรอกนะ
These walkways won't hold. We need to get to the lower levels.
เดินไปออกไปไม่ได้ต้องลงชั้นล่าง โทษจริงๆเดบราความผิดฉันเอง เอาเรียบร้อยแล้ว
Stop! Don't shoot, please!
อย่ายิงเขาล็อกละอือหือ อุ๊ย สู้ฉากนี้เลยเหรอ ยิงยากอะดิเออคม อือหือตีเสาถล่มโอ้ย เอาแล้วไง โอเค
Deborah! Where are you?
ตามหาไปเดปรุงเดปร่ากูรันละเลออนจะเตะกูนะเมื่อกี้เห็น
Okay.
ไปชั่วอือหือไปกัน
Here.
นี่
A ring?
แหวนเนี่ยนะ
Don't get the wrong idea. It'll make sense later.
Okay.
ดาด้ากูปากลัวมันจัดอืมไปกันดีกว่าชัวอือหือยายล่วงหมดแล้ว
Watch out, you two! She's strong!
พวกเธอทั้งสองระวังด้วยมัน แข็งแกร่ง
Watch out for yourself.
ระวังตัวเองจะดีกว่านะโดนไปตายเลยเหรอฮะเดี๋ยวใจเย็นดิเดี๋ยวพระอ๋อไม่ตายไม่ตายนึกว่าตายเลยเฮียหมด
You should put her down. If you have any sympathy for her. It can't be real.
ต่อยได้ปะได้มาหยอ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 เฮ้ยหยอเฮ้ยมันโมโหอะไรกูปะเนี่ยอีเดปรากูตายไม่ทราบว่าแกโมโหอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ยอืมลุกมาโดดเตะฮันเดน่าอีกอือหือเฮ้ยเหลียวมันมีสองกระบอกเลยเหรอเฮ้ตายเอาลืมเออโอเค
Elena! A little help here?
The more things change,
กูต้องช่วยยิง อีก
they always stay the same.
อะไรช่วยตัวเองไม่รอดซะงั้น โอเค ไปจะถึงเร็วเรีอน โอเค
All aboard.
ไป
Let's hope this is a non-stop ride out of here.
นี่วิธีการหลบของ
I wouldn't count on it.
เจ๊ โดดหลบเลย แม่ไปกด quick time event เรากดยาก
Just stop it, Deborah! This isn't you!
หยุดสักทีเถอะเดป้านั่นไม่ใช่แกเลยนะ หรือเปล่า ไม่ยิงอะเจ๊ยืนเฉยๆเจ๊แอค
Deborah! Don't tell me you're still crying.
มานี่มา
She's trying to kill you. Don't you think I know that?
หมด ลงไป เฮ้ยออกหลังเรือแน่เลยจำได้ หรือกูจำผิดปะ อ้าวไปไหนแล้ววะ ใครยิงอะกู เดี๋ยวยิงก็ได้ ยิงกันไม่เป็นนะว่ากูยิงเองมา โอ้โหโคตรมันอุ้ย มองไม่เห็นเว้ย ไว้ ถังระเบิดอีกแล้ว เพื่อนมันไม่ยิงกันวะ อ้าวเดบราหวัดดี อุ๊ย โบง ลวงเบิร์ด กระสุนกูหมดเดี๋ยวเดี๋ยว ฮาริน่า เฮ้ย คว้ามือได้ทัน
No more tears!
ไม่ต้องร้องอีกแล้ว นะ
Not until I avenge your death.
จนกว่าฉันจะล้างแค้นให้กับความตายของน้องได้
Please.
ขอร้องละ
Forgive me.
ให้อภัยพี่ด้วย ไม่ หล่นไปแล้วฮะ
I'm gonna make him pay for this.
ฉันจะต้องให้มันชดใช้
Look at me.
มองฉันสิ
Be okay.
มองพี่ พี่ไม่เป็นไร
Look at me.
มองพี่
Look at me. It's gonna be okay.
มองพี่ไว้ ไม่เป็นไรแล้วนะ
Just keep your eyes on me.
แค่จับตามองที่พี่ไว้
I'm gonna get you out of here, Deborah.
พี่จะพาหนูออกจากที่นี่เดป้า เดป้ามองพี่ มองพี่
No, let her go!
ไม่ไม่ปล่อยเขา ปล่อยเขา
Get away from not her!
ไม่ใช่เธอดิ ไม่เอาน้องฉัน
Take me!
เอาฉันไป ขอร้องเลย ฉันจะทำอะไรก็ได้ ขอร้องเถอะ
Please
ไม่เอา ไม่เอา อย่าทำร้ายเธอ เดบรา
I didn't know what else to do.
ฉันไม่รู้จะทำยังไงได้
So I helped him.
ฉันเลยต้องช่วยเขา
I helped Simmons breach the president's security.
ฉันช่วยเซมอน ในการสังหารประธานาธิบดี
That sounds like Simmons, all right.
แสดงว่าสิ่งที่เซมอนพูดก็จริงสินะ
Why the hell would he do all this?
ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะนะ
Long story.
เรื่องมันยาวอะดิ
We're up against the people who really this country
เราจะต้องมาต่อต้านบุคคลที่จะพาประเทศไปสู่
in a very dangerous game.
เกมที่แสนจะอันตราย
And if you don't play your hand right,
ถ้าเกิดไม่เล่นให้มันถูกกฎแล้วก็ <laughs> ไปละกู ไปคุยกับใคร เป็นไงบ้าง
why don't you come down here and I'll show you?
ทำไมไม่ลองมาหาฉันล่ะเดี๋ยวฉันจะบอก ฉันขอผ่านดีกว่า แต่มีบางอย่างที่ฉันอยากจะให้เธอรู้นะ
More games.
เกมอีกแล้วเหรอ ไม่เชิง แต่เป็นบางอย่างที่ฉันคิดว่าเธอน่าจะคุ้มค่าที่จะรู้มันนะ ลองหาทางไปที่แลบดูสิ เอาโอเค ไปต่อดีกว่า ต้องกดลิฟต์เองด้วยนะ ขึ้นมาชั้นอะไรเลยเนี่ย ชั้นบนสุด มาชั้นล่างสุด อรุณสวัสดิ์พี่บึ้ม ของดี อุ้ยเดี๋ยวพี่บึ้มใจเย็น ยิงนี่ก่อน ไปละ
First order of business,
โอเค
finding a key.
ปัญหาแรกคือต้องหากุญแจ อุ้ย ไอ้บึ้ม ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ก็คือกุญแจอยู่ในนั้นกูจะเอาไง ขอก่อนแล้วกันนะ จ๊ะ
Do you mind if I take this?
โอ้โหย ไปแล้วจ้า จุ๊บพี่บึ้มอุ้ยคุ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  ใจเย็นๆพี่เบ่าวไปแล้วกู ลงเลยปะโอ้โอ้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ ไปเลยปะ นี่อะไร คุ้มไหมเนี่ยที่มาเอาเนี่ย ไปดีกว่า อีกแล้วมึงอีกแล้ว มึงเอากันให้สุดนะ ถามจริงมันในน้ำกันได้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ธรรมดานะพวกเราอะ
Use this.
มันไม่มีคนต้องการนะ มีคนต้องการจะใช้ เอา จากการศัตรูทั้งหมด ก็มาดิวะ
Better start cleaning house then.
ไม่เหมาะไม่เหมาะ มันเพิ่งเกิดเราไม่ควรยิงก่อน ตายซะ อะไร
How many more of these things are there?
โดนไป หมดยัง วัสนัยกูหมดทุกเม็ดละ โอเคหมดละ
Finally.
กว่าจะหมด ให้ตายสิ โอเค เดินมาดูคลิปตัวเองมาเนี่ย เทปเอด้าวอง Happy Birthday เอด้าวอง ดูจริงว่ะ ซีไวรัสตัวทดลอง เอด้างอกได้
Looks just like me. No wonder Leon's confused.
ดูเหมือนฉันจังเลยแฮะ ไม่สงสัยเลยที่ลีออนจะหัวเสีย สนุกกับโชว์ไหม
Yes, it was quite
แน่นอน มันค่อนข้างที่จะแจ่มแจ้งเลยละ
revealing.
หมายความว่าไงเหรอ
Well, correct me if I'm wrong, but isn't it you
ก็เพราะว่า
on this tape,
นั่นไม่ใช่แกที่อยู่ในเทป
Ada?
เอดา
You were the one behind Neo Umbrella.
แกคือคนที่อยู่เบื้องหลังของดิโอเบร่าสินะ เออ
Don't know what you're talking about.
ไม่เห็นรู้เลยนะว่าแกพูดเรื่องอะไร เอ้า
Simmons would never be foolish enough to show his cards.
ซิมอนไม่ทำอะไรโง่ๆอย่างนี้หรอกนะ
He and his family want one thing.
เขามีครอบครัวและนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ
Stabilize and sustain the system they've created.
เพื่อที่จะคุ้มกันระบบที่เขาสร้างมาตั้งนาน
But you
แต่แก
want to destroy it.
นั่นจะทำลายมัน
And the world will blame you.
และโลก จะต้องมาโทษแก
If she wants a game,
ถ้าเกิดเธอต้องการเกม
she'll get one.
ฉันก็จะให้สักหนึ่งเกมแล้วกันนะ
With the real Ada Wong.
กับเกมของเอดาตัวเป็นๆ ไม่ใช่ของก๊อปเกรดเอเว้ย นี่ใครเนี่ ย
An old friend, Simmons.
เพื่อนเก่า ไงซิมอน
Ada Wong.
เอดาวอง เอ ดา
Let's ditch the pleasantries and get right to it.
มาทำให้มันถูกต้องเถอะนะ
That little doppelganger you brewed up just told me she has her heart set on destroying the world.
ไอตัวก๊อปปี้ฉันนี่มันมีเป้าหมายที่จะทำลายโลกอะสิ ฮะ อ้าว
Looks like the race is on.
<laughs> ดูเหมือนว่าจะต้องแข่งกันแล้ว สินะ
Let's see who comes in first.
ดูซิว่าใครจะถึงเส้นชัยคนแรก อือหือ เละ โอเคครับทุกคนครับสำหรับ Resident Evil 6 ในเรื่อง Ada ของ part ที่ 2 ก็ขอจบไว้ประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับผมแล้วไว้ไปเจอกันใน chapter ที่ 3 ของ Ada ครับ bye bye ฮะ